สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หมออยู่กับน้องมุกนะคะ วันนี้หมอจะมาโชว์เคสที่เราเติมฟิลเลอร์กันไป จริงๆ เราเติมกันมาประมาณ 3 เดือนแล้วค่ะตอนที่เราเติมกันเสร็จแล้ว เราความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเปลี่ยนเลยค่ะ ตั้งแต่ ก่อนฉีดกับพอหมอฉีดเสร็จแล้วหน้าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ฉีดเสร็จประมาณ 1 อาทิตย์เหมือนมันเริ่มเข้าที่แล้วก็มีคนทักว่าแบบไปทำอะไรมาหน้าเล็กลง
ซึ่งหน้าเล็กลงเนี้ยเกิดจากการที่เราเติมฟิลเลอร์กัน 7 ซีซีหมอได้มีการเติมบริเวณขมับนะคะ แก้มตอบ หน้าแก้ม ร่องแก้ม คาง ปาก ทั้งหมด 7 ซีซีเพื่อการยกหน้าให้หน้าน้องเขามีความกระชับขึ้น เพราะว่าน้องเขาจะมีปัญหาบอกว่าร่องแก้มหล่นหน้าตกทำให้เห็นร่องแก้มตลอด หมอเลยแจ้งคนไข้ว่าถ้าให้สวยนะคะ เราจะต้องทำการยกหน้า ตั้งแต่ด้านข้างทั้งหมด เพื่อให้หน้ามีความ lifting ยกกระชับมากขึ้น แล้วเราก็ทำการเติมหน้าแก้มที่ทำให้ใต้ตาดีขึ้น และการ touch up บริเวณร่องแก้ม เพื่อทำให้ร่องแก้มดูเนียนสวยขึ้น สังเกตว่าหลังเติมทันทีนะจะดูมีความเป็นธรรมชาติ สวยแบบเนียนๆ แล้วก็ยังยิ้มได้แบบปกติด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ